ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้ช่วยผู้อำนวยการสมนวลผู้อำนวยการโรงเรียนธัมมสิริศึกษา ผู้สอน วิธีสอน สื่อ เป็นต้น โดยเฉพาะตัวผู้เรียนซึ่งล้วนแต่มีความแตกต่างนี้ โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวคิดหลักการจิตวิทยาเด็กและวัยรุ่น 2. ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพอบรมประกอบด้วย ผู้บริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้ากลุ่ม ให้เกียรติเป็นวิทยากรในการอบรม ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณปรินทร์สมนวล
คุณภาพวิชาการหรือพว.คณะคุณครูและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ผม จากที่ได้รับฟังรายงาน จะพบว่าปัญหาของเราตอนนี้นอกจากการเรียนการสอนแล้วก็คือปัญหาเรื่องของพฤติกรรมของนักเรียน โดยสรุปแล้วปัญหาของเด็กวัยรุ่นในปัจจุบันที่พบบ่อยๆก็อาทิเช่น 1. เด็กรักสบาย ฟุ้งเฟ้อ ดื้อ เอาแต่ใจตนเอง รุนแรง ขาดระเบียบวินัย ไม่มีมารยาท ถ้าเด็กมีวินัย ยังไงก็ต้องเรียนเก่ง นะครับ ก็เลยรู้สึกติดตามในห้องเรียนณบัดนี้
ขอบคุณค่ะอาจารย์ภูมิรินทร์สมนวลลายเซ็นเชิงจิตวิทยาด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้รับโอกาส อบรมในวันนี้นะคะตอนนะคะ
แต่ทำไมนั่งเรียบร้อยปกติให้เด็กนั่งแบบนี้เลยใช่ไหม คืออาจารย์ไปทำสมุดไว้ที่โรงเรียนสมมติครั้งหน้าอาจารย์ใส่สีอะไรดีเป็นการจดจำวันนี้อาจารย์จะนำมาฝากพวกเราด้วยเขาจำเราแบบไหนคะไงคะที่เราคิดว่าเขาพูดถึงเราคือที่ยังไงเอาเด็กนินทาเรายังไงดีกว่า เด็กพูดถึงเรายังไงดีกว่า รับหลังอ่ะ มีใครเดินแบบว่าไม่ต้องเดินอย่างเงี้ย นินทาผิดจากแบบนี้ค่ะวันนี้ที่อาจารย์จะนำมาฝากว่าก็คือในเรื่องของตัวตนเราเป็นลักษณะ ใช่ไหมคะแล้วเวลาสมมติอาจารย์บอกว่าใครจะเป็นอะไร คนนี้ค่ะคือใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูอะ แล้วก็นั่งขำแต่จริงๆแล้วเราอะค่ะเราคือเป็นคนที่อยากจะแสดงอะแต่เรามาในอดีตเราไม่ค่อยได้แสดงอารมณ์ อยากให้ผอ.สถาบันพัฒนาตุลาการนะคะ ถูกคุกถูกหวยสองงวด แต่อาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่า ตอนที่บอกอาจารย์นี่ลายเซ็นอาจารย์บอกเอาดู แบบนี้แล้วที่เราเจอมีอะไรบ้างคะ ปฏิกิริยาตอบโต้อย่างเช่น คน10 คนบางคน11หน้างอ ไม่ยิ้มละหมดโควต้า ใช่ไหมคะ ปกติเราอะค่ะเอาเราหิวข้าวเพราะอะไร เรากินอะไรนิดหน่อยมันหายแล้วใช่ไหม แล้วทำไมหิวข้าวต้องให้คนคอยดูว่าอ๋อเขาหงุดหงิดเพราะเขาไม่ได้กินข้าวว่างใช่ไหม อาจารย์เคยทำเรื่องถือว่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับข้าวก็ส่งออกไปพูดตรงพูดธรรมดาแต่ให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคน ที่เหมือนดุเขาอะใช่ไหมคะความชอบของว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องตั้งแต่5 ขวบ10 ขวบอะไรก็แล้วแต่เรามองไปนะคะเรื่องมันผ่านไปแล้วเกิดขึ้นมาแล้วทุกๆเรื่องวางเสร็จนะคะแล้วเมื่อได้ทั้งหมดแล้วเราใช้คำว่าออกไป ออกไปถ้าเราใช้เท้าสู่ความสำเร็จนั้น เราช่างเป็นคนโชคดีเหลือเกินเราเป็นคนที่มีความสุขนะคะหลังจากนั้น ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะสำเร็จนั้นไว้นะคะมองด้วยสายตาที่มีความสุขขึ้นเก็บไว้ในความทรงจำพูดกับตัวเองว่าความรู้สึก แต่บางครั้งนะคะมันความคิดเราดีแต่ความรู้สึกไม่ไปเราจะมีคำพูดว่า ไม่เซตโปรแกรมในสมองอะค่ะว่าตื่นวันหยุดใช่ไหมวันนี้เหนื่อย ได้อะไรไหม บ่ายยังไม่ได้อาบน้ำเลย ถูกไหมคะนี่คือพลังที่เรียกว่านี่แหละค่ะเขาก็จะชอบเราฉะนั้นเริ่มต้นของวันใหม่ของชีวิตอันดับหนึ่งเปลี่ยนกรอบคิดด้วยการพูดสิ่งดีๆกับตัวเองเกาจิตใจตัวเองด้วยทำให้เรามองแต่สิ่งดีๆของคนอื่น แต่ไม่ใช่ว่า